โอ้ยร้านนี้ขายดีเลยครับร้านสองแถวนี่ ยังมือแรงเก็บเว็บนี่เต็มร้านหมดครับ มื้อนี้แสงมณี แสงบะมณีพามาเลี้ยงข้าวครับต้องเอาให้จ้าใจไปเรียนบ่ครับ มีคนเลี้ยงเด้ คนเลี้ยงก็ต้องสั่งอะไรบ่ครับ ต้องสั่งให้เต็มที่นะครับนะ แสงมณีพามาเลี้ยงนะครับนะต้องเอาให้เต็มที่วันนี้ ก็ตอนแรกว่าจะชวนมาทางค่ายอยู่ว่ากินข้าวกินข้าวกันก่อนไง
อืมนี่เราไปสามคน
เหลืออยู่เกือบสามสิบคน
หืม
<laughs> เอาอีเดีย
พี่พี่สองร้อย เรียกเลยวะ
พ่อยดอกพ่อยดอก ไม่ได้สั่งอะไร
กิโล
ครับผมแสงมณีพามากินเขาวได้ทำเมื่อเนี่ย กับเขาครับทอดไข่ตำบักหุ่ง ผัดกะเพราเนื้อต้มปลา มากับ พี่ศิวกรแล้วก็มากับพี่มากับพี่แสงมณี <laughs> บอนมากับใครมึงถามมาพี่มาใคร
ผมผมมาเจอผมมาเจอพี่แสงมณีครับ
ว่าแสบได้ครับร้าน ตึงถึงห้องมาเนี่ย อืม ผ่านมา ลองซิมึงแต่ละอย่างมึงก่อน อืมเข้าเนื้อ แต่มันนี่บ้านอยู่ใส่กว่าอีกหลังกรุงเทพไหม ขายไปไปยังยังอยู่วะ
<laughs> บ่ได้ขาย
ยังอยู่อยืนบ่
อยู่อะ
บ้านอยู่กรุงเทพ แล้วก็บ้านอยู่ขอนแก่นก็เลี้ยงไก่ตี เราผู้ใดอยู่อยู่บ้านอยู่ขอนแก่นแล้วเนี่ย
พ่อแล้ว
พอแม่ละบ้าน
แม่อยู่ขอนแก่น
เออแล้วไอ้หินเรายังมีชีวิตอยู่บ่
อายุอายุขายสมานครับผม
บ่ อืมเอออันที่ว่าข่าวล่าบงล่ามาอิหยังว่าบ่บอกอิหยังกัน
น้ำ
เขาก็ลงมัวซั่วไปซื้อเนาะ เพิ่นก็รับรู้แล้วแม่นเด้เพิ่นรับรู้แล้วแล้วบ่ อันที่ว่าสิไปตีใต้ไหม
รู้แล้ว
อืมก็บ่ได้เป็นหยังไงเนาะ
ครับ
คนนักข่าวนักหยังมันเคลียร์ข่าวเขาก็เขียนไปมั่วซั่วไปซื้อเนาะ
เพิ่นถามฝ่ายเดียวผมมาถามสองฝ่าย
อืม ต้องเชื่อผมยังดอกเสร็จมันแล้วก็สุดยอดแล้ว แซ่บด้วยครับร้านนี้นะ เขาได้ทำมา ไข่ ก็มีไง ยัดเข้าปาก
ยัดอย่างเดียว
ยัด น้องน้องข่อยมาเลี้ยง ข่อยหักมันหลายจังมันนี่
ไอ้ นั่นมันละอยากนั่นมันละ วนแล้วก่อย
ควรซื้อดอกจะหยอกน้องนะ หยอกน้องแสงมณีเราล่ะ แสงมณีดีดี รถเล็กรถเล็กฮอดอันรถถังฮอดกับบุดีมิจะมารถถังรถถังบุดีเลย เคยมาซื้ออยู่กับบอกหยอกกันไปสิล่ะไฟนี่ผู้ใดอยู่น้ำไฟไฟก็ว่าดีเบิ้ลล่ะ ตะวันฉายป่ะ ตะวันฉายก็จำไม่ค่อยได้นะตะวันฉายใครอะตอนแสงมันนี่ดีดีพี่เรื่องของไฟ มาเล่นสิบ้าความเป็นกินลาบนี่แสงมันนี่ดีดี จิ๋วกวนก็ดีดี
ยังยังนะยังนะ
ผมขออีสานนั่นครับ ปลาดุกล่างครับ
อร่อยเลย
ทอดไข่ กับข้าวเหนียวยัด
ยัดอย่างเดียว
ถ้าเป็นร้อยสิบห้าปอนด์ตอนลุมพินีลุมพินีเก่าไม่ได้เกิดนะ
ใครไม่ได้เกิด
อืม
แต่มันเนี่ย
เผื่อได้เลิกมวยเลย
เหลือเรื่องมวยเลย
อืมเพราะว่าขาหักนะขาหัก นะครับนะ เพราะว่าช่วงนั้นเขาต่อยกับพระจันทร์ฉายเนาะเดิมพันกัน เดิมพันตัวไหนก็กับพระจันทร์ฉาย
ล้านสองครับ
ข้างละ
ทางละล้านสอง
ข้างละล้านสองคือว่ากินเดิมพันพระจันทร์ฉายนะครับร้อยเลยนะร้อยสิบห้าปอนด์
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองปอนด์ลุมพินีใหม่นะ
ครับ
นะ
มันไม่ได้เกา
เออลุมพินีเก่าหัวผิด ถ้าถ้าถ้าเจอผมนะบอกคำเดียวว่ากาอัก
ค่อยกลางพี่ ค่อยกลาง
พี่แจงมันนี่มาพี่แจง อืมเขาเริ่มเด้อเริ่ม
ตัวนี้
อืม
เริ่มแก่แล้วไงครับแก่ครับ
อย่าพูดว่าแก่ดิฮะแต่พูดถึงนะครับไอ้ ศิวกรเนี่ยก็เป็นนักมวยที่ฟอร์มสดนะชนะใครบ้างนะเรา
ก็ชนะธนนชัย ชนะนักรบแล้วก็เออ
ไม่พูดถึงถ้าแสงมณีไม่ได้มาอยู่นี่เผลอๆได้เจอกันนะ
เสนอสัพพะแก้ว
ได้เจอนะ
เป็นไปได้สูงเป็นไปได้สูง
นะเป็นไปได้สูงแต่พูดถึงฟอร์มแสงมณียังไม่ร้อนแรงเท่าอาจจะไม่ได้เจอเรา นะครับนะ แต่พูดถึงถ้าถ้าไม่ได้อยู่อาจเผลอๆได้เจอกันอยู่นะก็มีคนอยากให้เจอกันอยู่
เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไม่ได้
เจอกับพี่แสงอยู่ แต่พี่พี่แสงมาอยู่นี่ผมก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจนะครับนะผมคิดว่าฟอร์มเขานี่อาจจะกลับมา แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่เขาก็คือยอดมวยคนหนึ่งนะครับค่าตัวนะครับไม่ว่าเป็นยังไงนะครับถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดไม่ต่ำกว่าสี่ห้าแสนนะครับคนนี้ครับเนี่ย สี่ห้าแสนเลยนะครับค่าตัว ปัจจุบันขนาดช่วงโควิดก็ก็ต้องมีอย่างต่ำอะไรเกือบสามแสนเนาะสองแสนห้า
สองแสนสาม
สองแสนสามหมื่นนะครับสองแสนสามหมื่นนะครับ สุดยอดจริงๆครับ
ผมมากับพี่วันฉลองครับ
ไม่ครับแต่พูดถึงไม่น่าไม่น่าจ่ายขนาดนั้นนะพูดถึงนะ ไม่น่าให้ค่าตัวขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวเป็นดราม่าอีก
เออต้องให้ต้องให้เพราะว่าเขาเป็นระดับยอดมวย
ยอมมาเลย
ยอดมวยไทยเขา สุดยอดอีหลีผู้นี้ ก็ต้องยอมรับซื้อบ้านให้พ่อให้แม่ บ้านกรุงเทพสร้างบ้านที่ขอนแก่นอีกเนาะเป็นหลังนึงเนาะหลังนั้นประมาณสักล้านกว่า
สามล้านครับ
สามล้านกว่านะที่ที่อันนี้ก็อำเภอมันจา
บ้านไอ้เมียน้อย ไหนจะบ้านไอ้เมียน้อยอีก
มันจา แล้วก็บ้าน
ให้เด็กอีก
เด็กเด็กไม่มีครับแต่ได้ยินข่าวแว่วๆนะครับผมสองคนที่เคยไปโรงเรียนลำเดียวกันนะครับนะ
โอ้
เออสองคนที่โรงเรียนลำเดียวกันเออเป็นพี่น้องกันแล้วนะครับนะได้ยินข่าวอะไร ลองรู้โลกรู้นะครับนะ
อย่าหรอก
อ่ะก็ฝากให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นศรีวกรเฟซบุ๊กก็ภาษาไทยศรีวกรแล้วก็แสงมณีภาษาไทยชื่อเลยนะ
น้องบอลแสงมณีครับ
น้องบอลแสงมณีครับไปกดติดตามหน่อยนะครับผมแฟนคลับวันฉลองนะครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมกินข้าว
พี่ร้องห้ามผมว่าพี่ร้องห้ามผมว่า
ห้าครั้งน้องหลายเราเหรอครับแสงมณีดีดีเพื่อนว่าก็ไม่ดีครับผมอืมแสงมณีดีดีครับ ผมมักแสงมณีหักแสงมณี ก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบวันฉลองแซ่บเบอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ แสงมณีดีดีครับผมกับเขามดครับผม
ครับผมบอก
ฮะไอ้หักแสงมณีคืออย่างนี้แสงมณีดีดีบางเนี่ยกินมาคักกะสี่ร้อยกว่าบาทหนึ่ง นี่โอนพ่อมีน้องขอเงินบักหลายพี่ แสงมณีน้องผม แสงมณีดีกว่ามูผมไม่เคยหักผู้ใดเลยนอกจากแสงมณี นักมวยทุกคนนะผมมักแสงมณีกว่ามู
ที่ร้อยเท่าไหรครับ
พี่ สี่ร้อยสิบบาทแสงมณีสิโอนพี่ สีมาก่อนแสงมณีดีเลย
ดีดี
แสงมณีสิบ้าผมไปกินลาบกล่องมาเลี้ยงแสงมณีดีดีผมมักแสงมณี